สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอินะคะเช้าบ่ายวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะพี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะก่อนคำนวณนะคะ ไปดูวันที่ยี่สิบก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะวันที่ยี่สิบนะคะใจให้เด่นรอบเช้า สองและหนึ่งเด่นรอบบ่ายห้าและสี่นะคะพี่น้องค่ะ รอบเช้านะคะบนมาสี่ สาม ห้านะคะพี่น้อง มาเข้าของรอบบ่ายนะคะมาเข้าคู่ตัวเด่นที่ใจจับไว้ให้เนาะค่ะเนาะห้าสามสามห้านะคะที่ขีดไว้ให้นะคะ แต่ไม่รู้ว่า เอฟ ซี ได้หรือเปล่านะคะเพราะมันไม่ได้เข้าห้ากับสี่เนาะพี่น้อง รอบบ่ายนะคะจะให้ห้าและสี่บนมาแปด สี่ สองล่างเจ็ด เจ็ดนะคะเข้าคู่สี่ สอง สอง สี่นะคะพี่น้องตัวนี้คือคู่เด่นคู่เด่นนะคะคู่เด่นทั้งสี่ตัวจะจะจับให้วันละหกคู่นะคะหรือเจ็ดคู่โดยประมาณนะคะพี่น้องคะ ก็แล้วแต่ชอบกันนะคะชอบก็ตามได้เลยนะคะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันนะคะดวงก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ มาต่อวันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่แปดและเจ็ด จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะแปดสี่ค่ะ แปดหก ขออนุญาตปิดไว้นะคะพี่น้องคะเพราะว่ากระดาษมีจำกัดนะคะแปดหกค่ะแปดเก้า แบบประหยัดเนาะพี่น้องเนาะไม่ว่ากันนะคะดูแต่ด้านดูแต่ด้านล่างนะคะพี่น้องแปดสี่แปดเก้าแปดห้า แปดสาม แปดหนึ่งนะคะเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดหก เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ต่อรอบบ่ายนะคะรอบบ่ายเด่นอยู่ที่ เจ็ดและหกนะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องเจ็ด เจ็ดแปดค่ะ เจ็ดสี่ เจ็ดสอง เจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดศูนย์ค่ะ หกนะคะพี่น้องหกแปด หกเจ็ด หกสี่ หกสอง หกหนึ่ง หกศูนย์นะคะประมาณนี้นะคะชอบหรือเปล่านะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะคือเลขสี่และเลขเก้านะคะพี่น้องคะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะสามตัวนี้นะคะเพราะว่าเจ็ดเบิ้ลนะคะแปดเจ็ดหกนะคะพี่น้องคะ แปดนะคะแปดหก ใจชอบแปดสี่ด้วยนะคะวันนี้เลขน้อยตัวขออนุญาตจับเพิ่มนะคะเจ็ดก็เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดหกนะคะ เจ็ดด้านล่าง เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด หกแปดหกเจ็ดนะคะพี่น้องคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะชอบตามไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบวิ่งลูดนะคะพี่น้องคะตัวเลขสี่ตัวนี้แปดเจ็ดเจ็ดหก สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะก่อนจบคลิปนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ